แนวสวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาจากห้อง4/3กลุ่มที่ 1 วันนี้พวกเราจะมา present งานเรื่องจำนวนจริง
เก่งมาก เก่ง
รู้จักจำนวนจริงไหมคะ
จำนวนจริงคืออะไรเหรอครับ
และทุกคนล่ะคะรู้จักจำนวนจริงไหม
ไม่รู้จักค่ะ
ค่ะ เราก็จะพาทุกคนนะคะมารู้จักกับแผนผังแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนชนิดต่างๆ ค่ะจำนวนเชิงซ้อนค่ะจำนวนเชิงซ้อนแบ่งออกเป็นสองแบบค่ะ คือจำนวนจริงและจำนวนเชิงซ้อนที่ไม่ใช่จำนวนจริงค่ะ และจำนวนจริงก็แบ่งออกเป็นสองแบบได้ค่ะ คือจำนวนอตรรกยะและจำนวนตรรกยะค่ะ
จำนวนอตรรกยะคือจำนวนที่ไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนของเศษส่วนได้ เช่น ข้ามพายแล้วก็คูณสอง
จำนวนตรรกยะ แบ่งเป็นสองอย่างคือจำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็มและจำนวนเต็มครับจำนวนเต็มคือจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบศูนย์ส่วนจำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็มคือ เศษส่วนและทศนิยมซ้ำครับ
ค่ะ ต่อไปเราก็จะพาทุกคนนะคะมาเล่นเกมกันค่ะ
เร็ว ข้าพายคือจำนวนอะไร
ถูกต้องค่ะ ไม่มีเฉลยนะคะ แต่ถูกต้องค่ะ
0.234คือจำนวนอะไรคะ
ตรรกยะ
ต้องค่ะ
ตรรกยะครับ
ต้องค่ะ ขอบคุณค่ะ